สวัสดีครับ Easy to Start กับผมตอยนิธิดลครับ วันนี้จะมาพูดถึง 3 หัวข้อควรระวังที่เกี่ยวกับ TFEX ว่าถ้าไม่รู้ว่าขาดทุนแน่นอนนะครับ ก็จะมีอยู่3 topic หลักๆเนาะก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสภาวะตลาดนั่นแหละที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับก็คือการเปิดโดด อย่างที่ผมพูดแล้วว่าการที่เราเล่น TFEX ในระยะยาวมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาเป็นวันหรือบางทีอาจจะเป็นสัปดาห์ก็ตาม ซึ่งทุกสัปดาห์ครับมันก็จะมีธีมหลักที่มักจะเกิดขึ้น เดี๋ยวจะมีประกาศอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นที่ทำให้คนกังวล และต่อรายวันเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นมาได้อีก เพราะฉะนั้นการเปิดโดดของราคาเนี่ยมันมักจะส่งผลมาก การเปิดโดดคืออะไร สมมุติวันนี้เราซื้อไว้ที่ 950 ราคาวิ่งไม่ไปไหนเลยจนตลาดปิด เพราะว่าตลาดหุ้นไทยมีการปิดและมีการเปิด การปิดสมมติปิดในเย็นนี้ 4:55 ปิดละ พรุ่งนี้เปิดมา 9:45 ถ้ามีปัจจัยใดเข้ามาเกื้อหนุนก็จะเปิดโดดต่อ ก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่ใช่เขาก็จะเปิดโดดลงมาข้างล่าง สมมุติเราค้างไว้ที่ 950 เปิดโดดลงมาเหลือ 940 สมมุติเปิดลองอยู่ลบ 10 จุดเลยทันที อาจจะงง และมากที่สุดที่ผมเคยโดนคือเปิดโดดลบลงมา 30 จุด แต่ไม่ได้บ่อย หมายถึงว่าเหตุการณ์เนี่ยครับมันเกิดไม่ค่อยได้บ่อยหรอก แล้วก็อย่างช่วงนั้นเนี่ยผมก็ยังดูเทรนด์ไม่เป็นจริงๆ เหมือนผมไปเล่น เก็งกำไรระยะสั้น แต่ว่าคิดว่ามันจะ กลับตัว ก็เลยคิดว่าเปิด ดูไปต่อ แต่กลายเป็นว่ามันโดดลงโดดลง ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นข้อที่เราต้องเรียนรู้เนาะ ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนเรียนรู้ก็เลยนำมาแชร์ไว้แล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นมันส่งผลมากในเชิงการสวนทางนั่นแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเปิดโดดแล้วครับ อย่าไปไล่ราคา เพราะบางทีเราอาจจะสับสน คือถ้ามันเปิดโดดถูกทางเนี่ย เราคงไม่ต้องทำอะไรเนาะ แต่ถ้ามันผิดทาง เราอาจจะแบบ ขายเลย สมมุติเราเปิดลองอยู่ ขายเลย กลับหน้า short เลย บางทีตลาดมันอาจจะแบบ อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปไหน ว่ามันจะลงต่อหรือมันจะขึ้นกลับมา บางทีเราพยายามไปจินตนาการหรืออยากได้เงินคืนไปแล้วด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ข้อ2เนี่ยคือข่าว ไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงก็ตามนะครับ สถานการณ์มาอย่าสวน และที่สำคัญคืออย่าไปวัด เพราะว่าสินค้าที่เราเล่นมันใช้ margin อย่างที่ผมบอกเนาะ ใช้ margin คืออะไร 1 จุดมูลค่าเท่านี้ ถ้าเราผิดทางมันก็จะลบเงินของเราไปเรื่อยๆจนกว่าเงินเราจะหมดหรือมันจะหยุดลงแล้วกลับเทรนซึ่งอย่าไปวัด คำว่าวัดในที่นี้คือหลายๆคนเข้ามาแล้วผิดทางเนี่ย อ่ะฉันคิดแล้วว่ามันจะไม่ลงมาโลนี้ มันจะไม่ลงมาจุดนี้แน่ๆ บอกเลยครับว่ามันถึงเสมอ และมันอาจจะไปแย่กว่าสิ่งที่เราคิด และการที่เราวัดบางทีเราวัดแล้วเราอาจจะถอยอีกถอยอีก ถอยจนกว่าอะไรครับ จนกว่าเราจะทนไม่ไหว และความทนไม่ไหวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก บางทีทนได้น้อย เอ้า อีกแล้วกลับเข้าไปใหม่ หรือบางทีทนลึกมาก และลึกไปอีก จนกลายว่ารู้ตัวอีกทีคือเสียหายหนักมากโดยที่ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นอย่าวัดกับตลาด ข่าวมันจะอย่างที่บอกรายวีคก็เกิดเป็นธีมเลยว่าช่วงนี้เป็นอย่างนี้ รายวันก็มักจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แน่ๆคืออย่าสวนและอย่าวัด เพราะว่าเรากำลังเล่นสินค้าที่ใช้ margin อยู่นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการเข้าออกนั่นเอง ผมมองว่าอันนี้ค่อนข้างสำคัญ คือหลายๆคนน่ะโอเคเราจะไม่ได้พูดถึงในเชิงว่าเข้า เพราะอะไร มองขึ้นจุดนี้บอกให้เราซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะพูดถึงว่าเราเข้าด้วยแรง หรือเข้าด้วยราคา หมายความว่า อย่างที่ผมอธิบายไปนิดนึงในส่วนของ indicator แล้วครับ บางทีอ่ะคนจะชอบหา indicator ที่หูยเจ๋งมากเลย ถ้าเป็นสีเขียว ซื้อสีแดงขายอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่บางทีอะครับ มันกลายเป็นว่าไอสิ่งที่มันมาบอกเราตรงเนี้ย แต่ราคาจริงที่มันสวิงอ่ะมันโหดกว่าการที่เราจะรับได้ในบางครั้งด้วยซ้ำเช่น การ ลบ5จุดเนี่ย เรารับได้ขนาดไหน และบ่อยขนาดไหน ซึ่งบางคนถ้าเล่นจุดละ200ลบ5จุดอาจจะ 1,000 บาทรับได้ แต่บางคนถ้าเล่นจุดละ 4,000 4 5 20 คือ 20,000 เฮ้ย อันนั้นอาจจะกลายเป็นเรื่องของ over trade ก็ได้ ถ้าเราจะพูดเนาะ แต่ผมพยายามอธิบายว่า บางทีอ่ะการเข้าด้วยแรงอ่ะ มันอาจจะ เรารู้มากแค่ไหนว่า ไอจังหวะการสวิงที่เราเข้าไปในส่วนของแรงอ่ะ มันจะยาก มากนะ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเนาะมันอาจจะเป็นเรื่อง ที่ดูซับซ้อนสำหรับมือใหม่ แต่อยากอธิบายไว้ก่อนเพราะเชื่อว่ามันเป็นปัญหาที่เจอแต่อาจจะยังแบบยังงงอยู่ เพราะว่า มันจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ตรงนี้มากอ่ะพยายามสรุปให้เข้าใจอย่างนี้ว่าเข้าด้วยแรงหรือเข้าด้วยราคา ถ้าง่ายเข้าใจง่ายที่สุดก่อนคือเข้าด้วยราคา เช่น เราอาจจะใช้กราฟหรือใช้ indicator ตีเส้นไว้ละ ถ้าเมื่อไหร่ราคาสูงกว่า 972 ฉันจะเปิด long ต่ำกว่า 985 ฉันจะเปิด short อ่ะ อันนี้คือเข้าด้วยราคา ออกล่ะ เข้าปุ๊บ ถ้าถูกทาง ฉันจะไป take profit ที่ตรงนี้ก็อาจจะตั้งราคาเลย หรือ stop loss ที่ตั้งราคา อันเนี้ยมันจะเคลียร์ง่าย ซึ่งก็บอกได้เลยว่าถึงแม้จะตั้งอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไม่ทำตามด้วย บางคนอาจจะยืดหยุ่น แต่มันจะมีที่เข้าด้วยก็ต่อเมื่อ MACD ตัดขึ้น เข้าด้วย Trend line เข้าด้วย คือมันจะมี indicator หลากหลายตัวที่มันไม่ได้แบบบอกว่าเราต้องเข้าราคาไหน แต่มันจะบอกเราว่าเข้าเดี๋ยวนี้ เข้าเมื่อตรงนี้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่า และสิ่งที่มันจะเจ๊งที่สุดคืออะไรรู้ป่ะครับ คือเข้าด้วยแรงและออกด้วยราคา หรือเข้าด้วยราคาและออกด้วยแรงเนี่ย คือมันจะมั่วซั่วไปหมดเลย มันเหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกอะ point มันอยู่ที่ว่า indicator เหล่านี้ครับ เวลาเราเล่นจริงแล้วอะ ความผันผวนที่มันจะเกิดกับตัวเราอะมันมักจะสูง และถ้าเราไปใช้กับ TFEX เนี่ย บางทีมันอาจจะแบบ เขานึกออกว่า5จุดมันอาจจะเป็นการสวิงธรรมดาของมันอะแต่กลายเป็นว่า5จุดแต่เราไปเล่นจุดละ 2,000 ถ้าผิดพลาดมันก็คือลบ 10,000 แล้วมันก็คงไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า ไอตอนเข้ากับตอนออกเนี่ยแหละ เข้าด้วยอะไรออกด้วยแบบนั้น และถ้าเราทำไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าจากสถิติที่แต่ละคนก็จะพยายามหาเหตุผลมา support อะมันค่อนข้างจะออกมาเป็นแบบนั้น แต่จะมีสักกี่คนที่ ทนสภาวะ กับสิ่งเหล่านั้นได้จริง ซึ่งเราคงไม่ได้ประเมินก่อนนั่นเองนะครับ ก็ต้องลองดูด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าเรากำลังวางแผนยังไง ซึ่งอย่างที่บอกมือใหม่ คงยังไม่ได้ต้องการการทำกำไรที่เยอะขนาดนั้นอะ แปลว่าเราอาจจะยังไม่ต้องใช้วิธีที่มันแบบโหดหรืออะไรที่มัน เสี่ยงสูงขนาดนั้นเพื่อได้ผลตอบแทนที่สูง เก็บประสบการณ์ไปก่อน แต่ถ้าเรารู้สึกเรามั่นใจแล้วเราอยากจะค่อยๆอัปเกรดหรือพัฒนาไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ขยับไปดู แต่บางทีมันเหมือนกับว่าโอ้เราจะรู้แหละว่าเราเก่งเรามีความมั่นใจ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ตลาดเนี่ยมันโหดกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้น อย่าเอาสิ่งที่เพิ่งรู้ว่าเรา รู้ว่ามันน่าสนใจมาใช้อ่ะบางที เราอาจจะไม่รู้เลยว่าจุดบอดของวิธีนี้มันคืออะไรแล้วมันอาจจะเสียหายกว่าวิธีที่เราใช้อยู่ เพราะสิ่งที่นักลงทุนมักจะทำคือหาสิ่งที่ดีต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้าใครอยากสอบถามอะไรเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ หรือแอดไลน์ที่ @TeenThaiToTrade นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใน step ถัดไปของ TFEX ครับ สวัสดีครับ